ถ่ายวิดีโอใช่ไหมเออมา มาด้วยกัน ไปเราเดินไปที่ จุด เช็คอินนะครับเรียกว่าอะไรนะ
เช็คอินวงเวียน
อะไรจดชื่อนะเช็คชื่อ
เช็คชื่อ
เออเช็คชื่อนะครับ มาซ้ายมาทางนี้ โอ้ตอนนี้นะครับบรรยากาศ ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า คลื่นแรงนะครับแล้วก็เห็น คลื่นออกเป็นอ่า ขาวๆนี่นะครับแปลว่าคลื่น แรงกว่าแถวๆที่เราไปเที่ยวที่หาดชะอำอะไรนะครับก็จะไม่แรงเท่านี้นะครับแล้วก็เป็นทะเลเป็นชายหาดที่สวยนะครับแล้วก็อยู่ใน พื้นที่ที่เป็นศูนย์ราชการด้วยนะครับก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้าน <coughs> นะครับเรามาดูครับ เช็คชื่อนะ ที่มาของของอะไรเช็คชื่อนะเรียกว่าอะไรนะ วงเวียนเช็คชื่อก็คือข้างหลังผมเนี่ยนะครับอาจจะสะท้อนย้อนแสงนิดนึงนะครับก็จะเป็นเหมือนมีคนอ่านหนังสืออยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นเป็นวงเวียนให้รถอ่าได้ อ่าอ้อมนะครับก็เป็นเหมือนกับคนอ่านหนังสืออยู่แต่คนทั่วไปมองไปแล้วมันเหมือนกับ นั่ง นั่งเช็คชื่ออยู่นะครับว่าใครมาที่นี่บ้างนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ อันนี้ น้องมดมาเช็คชื่อหรือยังตอนนี้ เช็คแล้วนะไปเช็คตรงไหนรู้ไหม ตรงนั้นนะโอเคนะอันนี้ นะครับอันนี้ก็คือที่เรามานี่ก็เป็นของที่เทศบาลนครสงขลานะครับที่นี่เป็นเทศบาลนครนะครับเป็นที่ จุดเช็คอินอันหนึ่งที่คนมาจากมาสงขลาแล้วนะครับก็พลาดไม่ได้ที่จะมาที่นี่นะครับเพราะว่านอกจากฝั่งทางนู้นเราไม่ได้ไปนะเพราะว่าเคยไปทีหนึ่งแล้วตรงที่มีนางเงือกทองใช่ไหมที่แหลมสมิลานะครับที่ มีหนูมีแมวนะครับที่เกาะหนูเกาะแมวถ้ามองไปทางนี้ก็อาจจะเจอนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ <coughs> อยู่ใกล้กันนะครับอยู่ตรงวงเวียนเช็คชื่อนะครับเดี๋ยวเรา ให้ดูบรรยากาศตรงนี้สักนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็จะเดี๋ยวจะจบคลิปนี้ไปพร้อมกับเดี๋ยวจะเก็บภาพหลังจากนี้ครับครับสวัสดีครับ